เวลาที่เราเล่นเกมเนี่ยเราก็จะเจอสถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆ ภายในเกมนะครับทำให้เราต้อง แก้สถานการณ์เฉพาะหน้านะครับเนาะ ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดกันในส่วนของความเอวพลิ้วนะครับ แล้วก็การรับ damage สลับกันระหว่าง carry กับ support นะครับ เวลาที่ carry กับ support เนี่ยผลัดกันรับ damage ได้เนี่ยนะครับจะทำให้ fight ต่างๆเนี่ยดีขึ้นมากนะครับ การ ยืน laning phase เนี่ยเป็นอะไรที่ทำได้ดีขึ้นง่ายขึ้นนะครับทำให้ carry เนี่ยเกิดง่ายขึ้นด้วยนะครับ โอเคนะครับ เข้ามาในเกมกันแล้วนะครับ ในเกมนี้เนี่ยเราก็จะได้เล่นเป็น Vayne นะฮะ แล้วก็ carry ฝั่งนู้นเนี่ยเล่นเป็นในส่วนของ Ashe กับบรอมนะฮะ Ashe กับบรอมเนี่ยเป็นอะไรที่น่าเกลียดอยู่นะครับ แอบโกงอยู่นิดๆนะครับ เวลาที่เราโดน 2 คนนี้เขากดเลนได้นะ มันจะเป็นอะไรที่แบบล้าวมาก เพราะว่าตัวบรอมเนี่ยนะครับ passive เขาอะถ้าตีเราโดน1ครั้งใช่ไหมมันจะติด stack ไว้นะครับ หรือว่าใช้ skill โดนก็ตามมันจะติด stack นะครับ ทำให้ carry หรือว่าตัวอื่นๆในทีมเขาเนี่ยตีเราเนี่ยครบ4ทีจะกลายเป็น stun นะครับ ซึ่ง ไอ้ตรง stun เนี่ยนะครับมันช่วยแอดได้เยอะนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องโล่บังเนี่ยมันทำให้รับ damage ดีมากนะในส่วนของบอมนะฮะแล้วแอดเนี่ยเป็นตัวที่ยิง slow อยู่แล้วใช่ไหมฉะนั้นถ้าโดนบรอมเปิดเนี่ยนะครับมันก็ slow แอดยิงก็ slow ฉะนั้นถ้าโดนแล้วเนี่ยถ้าแพ้เลนก็คือจะยาวเลยนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ตายยากนะครับ จากการที่มีบอมเข้ามา รับ damage ช่วยนะครับ ฝั่งเราเนี่ยก็จะเล่นเป็นในส่วนของ เจนน่าป่ะนะครับ เป็น support นะครับเจนน่าเนี่ย มีเกาะก็จริงนะครับ มีวิ่งเร็วก็จริงนะ แต่ว่าถ้าเราโดน trade หนักๆลดมานะครับ เวลาที่เราแบบโดน damage หนักๆเนี่ยเกาะลมของเจนน่าเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับ ต้องขอโทษจริงๆนะเสียงรถนะครับ ไม่รู้จะแก้ให้ยังไงนะครับ จะเอาป้ายไปปักตรงถนนว่าห้ามวิ่งก็ไม่ได้นะ เพราะเป็นถนนสาธารณะนะครับ ในเกมก็อย่างที่เห็นนะครับ ค่อนข้างจะตึงเครียดนะ ต้นเกมก็โดนเขากดครับยับยับเลย ช่วง laning phase นะครับ ต้องมองว่าแอดเนี่ยยืนง่ายกว่านะ เพราะว่าจากท่า2เขาเนี่ย poke ได้ถี่มากนะครับ แล้วก็ poke ได้กว้างด้วยนะ เห็นปะนี่คือบอมนะที่ยกโล่ขึ้นมาแล้วตอนที่ passive ของเราระเบิดเนี่ย ตรงนี้ฮะป่าเข้ามาในส่วนของด้านขวาครับเรากิ้งเข้าไปนะ เพื่อจะยื้อเวลาไว้ให้ป่าเปิดเข้าไปฮะแต่ลึกหรือเปล่าครับโอเค แต่เปิดได้ค่อนข้างสวยฮะเก็บไปถึง2ตัวฮะในส่วนของบรอมกับในส่วนของแอดนะฮะผมแต่ว่าป่าเราก็ไม่รอดนะฮะ ต้องมองว่ารักเนี่ยถึงไม่ได้ขึ้นมาเติมนะครับ ก็ยังมอง minimap นะตรงนี้ฮะ ท่ายากครับผมรีซินแปด Sonic Wave มาครับผมกิ้งเข้ามาข้างกำแพง stun นะครับแล้วก็แฟดออกฮะตรงนี้ได้โล่ลมของเจนน่าเข้ามาช่วยผมแต่ว่าลีซินมี red ครับเกือบตายฮะแต่เจนน่าเข้าไปเพื่อเปิด minimap ให้ไม่มี vision ขอโทษนะเจนน่าฮะแล้วนิดเดียวโอ้โหตายปะเนี่ย ก็เก็บลีซินไปได้อีกหนึ่งตัวครับผมนะ ก็เป็นการแลกไปนะครับ3 3แลก2ป้านะครับเสีย carry โอ้ยตรงนี้บรอแม่งฮิวใส่หน้าครับ เสียไป 2 ตัวนะครับแลกมา 3 ตัวนะแต่สกอร์รวมเนี่ยเป็น 3-3 นะครับผม เห็นหรือเปล่าครับกับการที่ sup เนี่ยนะครับช่วยรับ damage แทน carry นะครับแบบว่าคือมันก็ไม่ได้รับจนตัวตายนะแบบหมายถึงสลับกันรับ damage อะ carry ที่ดีเนี่ยก็ต้องรู้จักเข้าไป switch นะครับเพื่อให้ support ของเราเนี่ยได้ออกมาทำการ regen เลือดนะครับหรือว่า cooldown skill ของ sup เนี่ยมันไม่มีแล้วนะตรงนี้เขาดันเลนเพลินใช่ฮะ เข้ามาครับผมรอบนี้มี red นะครับก็จะห้าวๆหน่อยเพราะว่ามันเผาฮะไฟมันร้อนนะผม โอเคครับผมเลือดป้อมเราหายไปเกือบจะหมดแล้วฮะ1เป็น2 2 2 2เลยลิ้นพัน2 3 3เลยนะครับโอเคฮะกล้า trade เลยครับเพราะว่ามี red นะเห็นปะ เห็นปะโอ้โหเนี่ยนี่คือความเป็นแอดนะครับใช่ครับแอดขาตายมากนะครับไม่ค่อยมีmobility เท่าไหร่นะครับตรงนี้บรอมเปิดมาฮะแต่ว่าเขาเจ็บเยอะครับเราหลบในส่วนของ skill heal ก่อนนะผมเพราะว่าเจ็บอยู่ตรงนี้แอดครับผมเดี๋ยวเราจะยิง นะครับผมเวลาที่เรา stun เนี่ยนะครับแอดก็จะได้รับ damage บวกเข้าไปด้วยนะไม่ใช่ว่า stun แล้วมันจะเป็น stun เฉยๆนะครับมันมี damage ด้วยนะ ตรงนี้มาเก็บในส่วนของผลไม้นะครับชิวาน่าเข้ามาเอามังกรนะเดี๋ยวช่วยเขายิงนิดนึงแล้วจะขึ้นไปประคองเลนต่อครับผมตรงนี้บรอมฮะ บรอมครับผมบรอม vision มองไม่เห็นอ๋อเขาแก้ vision นะถ้างั้นเดี๋ยวเราจะสร้างสถานการณ์นะครับให้บอมเนี่ยอยู่ไม่สุขนะครับบอมตายไปโดนชิวาน่าตบซะงั้นเลยนั้นด้วยการกด carry เขานะวางแผนไว้อย่างนั้นนะครับเพื่อที่จะให้บอมเนี่ยวิ่งขึ้นมาเติมนะครับไม่งั้นเขาจะเสีย carry นะ แต่ตรงนี้เนี่ย carry ก็ไม่เสียนะครับแต่บรอมไปตายเองนะโดนชิวาน่าตบกระบาลไปฮะ ตรงนี้เนี่ยช่วง timing ของเวนนะครับเสียงรถโอ้โถ timing ของเวน timing หนึ่งที่ค่อนข้างจะเห็นชัดเจนมากๆก็คือ timing ที่ได้ในส่วนของ Blade of Ruined King มานะครับนะพอได้มาปุ๊บเนี่ยเวนก็จะเริ่มพังอาจแล้วนะเริ่มจะสามารถยิงได้แล้วนะ โอเคครับตรงนี้เนี่ยมันเงียบๆนะเห็นลีซินอยู่ด้านขวานะครับผมจากการที่เจนน่าเนี่ยไป เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ที่มันเป็นที่ส่องอ่ะนั่นแหละนะครับไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรแต่มันเป็นลูกตาแล้วพอตีแล้วมันจะเปิดในส่วนของ วอร์ดแล้วก็แผนที่นะครับทำให้เห็นด้วยเวลาถ้าศัตรูโดนเนี่ยนะครับมันจะทำให้เปิดเผยตัวอยู่ประมาณ2วิหรือเปล่าอันนี้จำไม่ได้นะครับจำไม่ได้จริงๆเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆฮะ โอเคนะครับเรากลับมารอบนี้เนี่ยเราได้รองเท้าดูดเลือดนะครับกับ Blade Off ครับผมโอเคฮะตรงนี้ไม่ถึงนะนิดเดียวนะครับถ้าระเบิดได้นี่ก็จะถือว่าโอเคฮะเกาะเจนน่าก็ช่วยในส่วนของการรับ damage ได้ดีนะครับผม นี่นะแต่ก็อย่าไปบ้าบวกมากบ้า trade ขนาดนั้นนะ trade มากไม่มีตังค์นะครับ ไม่ได้รัด CS นะ LL นะฮะตังค์เนี่ยมันอยู่ที่ CS ครับแล้วตรงนี้ฮะกิ้งเข้าไปแต่ Vayne ก็โดนนะจะบอกว่าแอดโดนเข้าไปอย่างเจ็บฮะแต่ว่าเจนน่าเราจะตายผมเราต้องกลับมาช่วยก่อนตรงนี้กดฮิวไปก่อนฮะเดี๋ยวเจนน่าตายผมแล้วตรงนี้ปลอมฮะแล้วเรียบร้อยฮะชิวาน่าเข้ามาเติมได้ค่อนข้างสวยเก็บแอดไปฮะตามมาด้วยเราเก็บบอมไปฮะตรงนี้สมควรจะกิ้งไปด้านซ้ายก่อนนะครับผมเพื่อหลบจับนะคือกูจะลิ้นพันไปถึงไหนเนี่ยเพื่อหลบจับของรักก่อนนะฮะ แต่ว่าก็กิ้งเข้าไปตรงๆนะเหมือนจะกลัวแบบไม่ถึงหรือเปล่าแต่ทั้งที่เวเนี่ยเวลาวิ่งเข้าหาเนี่ยจะวิ่งเร็วกว่านะครับผมปกตินิดนึง โอเคครับผมได้ turret มานะแล้วก็เก็บมาได้อีกหนึ่งตัวนะฮะก็ นี่เลยนะครับรบสถานะนะครับ Quicksilver นะใน PC เรียกกันอย่างนี้นะฮะ ตรงกลางเนี่ย carry กับ sup เขาอยู่นะครับผมเห็นอยู่ตรงกลางแวบๆแต่ว่าด้านบนเนี่ยก็ wave creep มานะเดี๋ยวขึ้นไปเคลียร์บนนิดนึงนะฮะ เวลาศัตรูหายก็ติ๊กบอกเพื่อนด้วยนะครับว่าเขาหายนะครับถึงจะหายไปแป๊บนึงก็เถอะก็บอกไว้ด้วยนะครับเผื่อเขาไปเติมเลนไหนเราจะได้รู้นะแล้วตรงนี้เนี่ย support เราไม่ได้อยู่นะ support เราอยู่ล่างหลบมาสวยฮะ โอ้โหเขารอฮะเนี่ยฮะความเอลพริวนะฮะและสังเกตได้จากแอนิเมชันของแอดที่กำลังยกธนูขึ้นนะครับว่าจะ ulti นะ ถ้าตะกี้โดนเข้าไปนี่รับรองตัวขาดนะครับผมสวยจัด <laughs> โอเคฮะตรงนี้แอดเขาเหมือนจะชวนบวกหาเรื่องนะครับผมแล้วตรงนี้เหมือนจะมีประเด็นโอ้โหแล้วโดนไป2 stack โอ้โห โอเคฮะผลักแอดออกไปก่อนแต่ตรงนี้โอ้โหโดนระเบิดเกือบตาย โอ้โหยังโดนอีก แล้วตรงนี้เกือบตายครับผมถ้าเรากลับเนี่ย turret จะแตกนะครับ นะเจนน่ากำลังมานะครับมองจาก minimap นะจะเห็นเจนน่าครับผมติ๊กกำลังไปนะเดี๋ยวเราเข้าไป trade เลยคิดว่ารับไหวนะเพราะว่าเขาเสีย skill ใหญ่ๆไปเลยฮะตรงนี้ ulti แล้วครับผมยิงครับยิงครับผลักออกไปหนึ่งฮะแล้วตรงนี้เราติด stun แล้วกิ้งมาหลบในส่วนของเจนน่าก่อนให้เจนน่ารับ damage นะผมเพราะว่าถ้าเรารับไปตะกี้ทั้งหมดตายนะครับผมและเวนฮะแล้วเวนแล้วฮิวครับผมแล้วเรียบร้อยฮะการเล่นเพราะตัวเองมีฮิวด้วยนั่นแหละนะลักเข้ามาเติมได้สวยนะครับ ulti สวยจริงๆถ้าตะกี้ไม่มีฮิวนี่อาจจะเงื้อไปก็ได้นะ เก็บมา4ตัวแล้วครับ ตรงนี้มีรักเข้ามาฮะ สวัสดีครับคู่แค้น เธอจะไปไหนจ้ารักจ๋านะฮะ เอานะครับ เหมือนเขาจะไม่เห็นเรามาจากด้านไหนวะ ด้านข้าง <laughs> โอเคฮะ แล้วยังไงในส่วนของเจนเกือบตายไปครับผม ดีที่เราฆ่าในส่วนของรักตายไปก่อนนะ ตรงนี้ support ไม่ไหวนะฮะ ติ๊กถอยให้เพื่อนก่อนครับผม ดูเลือดเพื่อนด้วยนะครับ ดูเลือดตัวเองด้วยนะ ดูว่าเขามี mana มี skill มีอะไรครบพอที่จะช่วยเหลือตัวเราแล้วก็ตัวเขาเองด้วยหรือเปล่านะครับ
กลับบ้านไปซื้อของกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมีตังค์แล้วไม่มีของค่าได้แล้วไม่ได้ซื้อของเนี่ยก็ไม่ได้มี damage มากกว่านะ
โอเคนะครับ ตรงนี้เนี่ยเรากลับมาแล้วนะ ในส่วนของเลนะ เห็นเพื่อนบวกกันนะครับ แต่มาเติมเนี่ยไม่ทันแล้วนะ เหตุการณ์ก่อนหน้าเนี่ยก็คือเราเสียไป2ตัวแรกกับการเลนตัวเดียวฮะ แล้วตรงนี้ลีซินมาครับหลบ Sonic Wave ไปได้สวยฮะ ตรงนี้เราน่าจะได้ buff ฟ้าเขานะ คิดว่าเขาไม่น่าจะเอาฮะ ไม่เอาครับลีซินไปที่ red แล้วครับผม เห็นเซตกับแอดอยู่ตรงนู้นฮะ ยังไงเซตน่าจะเข้าไปเปิดแล้วครับผม แล้วลีซินเข้าไปซ้อนหรือเปล่าฮะ แล้วตรงนี้มีการเลนครับ แล้วแอดตายหรือเปล่า แอดไม่ตายนะฮะ แล้วเซตออกมาได้หรือเปล่าอันนั้นไม่รู้ฮะ เซตออกมาได้แน่นอนฮะ สวยครับผม แล้วก็เคลียร์เลนไปก่อนครับ แล้วก็จะได้ไปเติมเพื่อนนะ เพราะว่าเราได้ Phantom Dance มาแล้วนะฮะ ช่วยได้เยอะนะครับ เพราะว่าบ้านเขามีดีซินมีการเลนนะ การได้ ดาบไขว้มาเนี่ยก็จะถือว่า เป็นอะไรที่ save ตัวเองไม่ให้ตายได้นะครับ แต่ออก Statikk Shiv อยู่กันเป็นดงเชียร์นะครับ เล่น carry เนี่ยมอง minimap ด้วยก็ดีนะครับ เวลาที่เขาหายไปเงียบๆเนี่ยจะได้รู้นะฮะ ตรงนี้ เจนน่าเหมือนจะเอานะฮะ แต่เราว่ามันเยอะหรือเปล่าครับผม แล้วตรงนี้การเลนเปิดเข้ามาฮะ ตรงนี้เรายิงไปฮะ ดีด stun ไปด้วยครับผม แล้วตรงนี้รักโดนลมฮะ แล้วการเลนโดนฮะ แล้วตรงนี้เรา ulti ครับ แล้วโดนจับเป็นที่เรียบร้อยฮะ ตรงนี้กดลบสถานะแล้วยิงฮะ แล้วยิงฮะ แล้วชิวาน่าเขาไปเปิดสวยมากครับผม ชิวาน่ากล้าเล่นจัดๆแล้วลีซินให้อย่างเจ็บเลย ชิวาน่าเก็บไป2ฮะ และเรียบร้อยฮะ นาซัตเก็บในส่วนของลีซินไหมครับ แล้วตรงกลางยังมี fight อยู่ครับผม เราต้องไปเติมครับ เป็น fight ที่ค่อนข้างดีนะครับผม เพราะว่าเพื่อนกล้าเล่น นาซัตเก็บรองไปอีกตัวหนึ่งฮะ แล้วเรียบร้อยฮะ การเติม fight นี่เพื่อนเติมไวมากๆฮะ เรายังเติมช้าเลยตรงนี้ เจนน่าใช้บอลซูนเพื่อรีเลือดครับผม แล้วแอดเกิดมาครับผม แล้วตรงนี้เรามันไส้แอดเป็นการส่วนตัวแล้วเข้าไปยิงแล้วตรงนี้เขามาฮะ แล้วเรียบร้อยแล้วโดน ulti ไปเจนใส่เกาะไว้สวย แต่ก็เรียบร้อยฮะ เก็บสกอร์ไปได้ฮะ ในส่วนของรอบนี้ครับผม เป็น Victory ครับผม ต้องขออภัยด้วยนะ พูดไปลิ้นพันไปนะครับ ไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะ โอ้โห ได้มาเป็น A ครับผม โอเคนะครับ ก็หวังว่าจะสนุกกันนะครับ ยังไงก็นะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปครับผม